โฟกัส
ว่าเราไปเข้าห้องน้ำยังอ่ะ
เรียบร้อยแล้วไหนมานี่กันไปไหนมาเนี่ย ไปไหนมา
ไปทำงานกับป้าดอก
ฮะ
ไปทำงาน
อันนี้ชุดไปทำงานเหรอเนี่ย ฮะ
ก็ตอนออกมาป้าหลอกไม่เปลี่ยนหนูได้อ่ะ นี่อะไร
ฮะ แล้วไหนไหนไหนใครทาใครทาลิปให้เนี่ย
แค่พาเอง
ไหนเนี่ยเอามานี่ก่อน เราดูคนสวยก่อน แล้วทาลิปนะ ทาเองเหรอเนี่ย ใกล้ถึงบ้านยัง ใกล้ถึงบ้านเนี่ย แล้วดูเนี่ยไม่คุยกับป๊าเลยเนี่ย
อะไร ทำไมเราชอบเป็นคนสุดท้ายทุกทีเลย
เอาไม่ไปกันเหรอ
น้องก็ไม่ขึ้นน้องโฟสยังไม่ไปอ่ะ
ฮะ นึกว่าไม่กลับบ้าน
ป้าเราอยากกินอ่ะ แค่นี้ ไป
เอาคนสวยขึ้นที่หลังเพื่อนเลย
ก็น้องโฟกัสชอบขึ้นอึ้งคนสุดท้ายอ่ะ
อ่านั่ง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  โฟสขยับมา
โอ้ย โอ้ย มอนน้อง ไปนอนยินไม่เอามอนแต่น้ำโปเอามาให้อ่ะ
มาเสร็จอย่างคนสวยจะไปแล้ว
แต่ทำไมไอ้ป้าหลอยยังไม่สตาร์ทรถเลยอ่ะ
เสร็จยัง ไหวเปล่า
ใครเปิดพี่โบเขาเปิด
เอาขาลงไปข้างล่างดึงก่อน
อันนั้นแหละเปิด นะไม่ได้เปิด
ดึงเข้ามาหน่อยนึงก่อน ดึงเข้ามาหน่อยนึง ได้ไหมไม่ได้ระวังหนีบขา
เดี๋ยวดึงให้
อ่ะแค่นี้แหละเดี๋ยว เดี๋ยวป้าไปปิดให้
ป้าป้าว่าเดี๋ยวป้าไปปิดให้
ได้ไหมระวังขา โอ้โหกว่าจะปิดได้ อ่านับสิครบยัง กี่คนมากี่คนกลับกี่คน
สี่ สาม
ครบยังเนี่ย
หนึ่งสองสาม เนี่ยหนึ่งสองสามสี่
ครบยัง
ครบแล้วครบแล้
อ่ะอ่านับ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 
หนึ่งสองสามสี่ ห้า
โอเคครบถ้างั้นน่ะ ไปได้
ฮัลโหลอยู่ไหน